สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง Order and Chaos Online เกมออนไลน์ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ OverclockzoneTV ครับ วันนี้อยู่กับผมอยู่กับพวกเราอยู่กับนัท MyStery ครับผมแหมหล่อจริงๆนะครับก็ เห็นเคสวางอยู่ตรงหน้านะครับ แน่นอนแหละว่าวันนี้เป็นการ Review เคสอย่างแน่นอนนะครับ ก็หลายๆคนที่เป็นสาวกที่ชอบดูผม Review เคสเนี่ยนะฮะ ส่งจดหมายเนี่ยเขียนจดหมายกันเข้ามาที่ตู้ปนสักที่หนึ่งนะครับ ส่งจดหมายกันเข้ามา ก็บอกว่าเนี่ย ชอบ แนวทางสไตล์การ Review เคสในแบบของผมนะครับไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ต้อง Review แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอผมไป Review สมาร์ทโฟนเนี่ย ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ดูสมาร์ทโฟนเขาก็เขียนจดหมายเข้ามาอีกนะครับที่ตู้ปนปนจปนฝเนี่ยครับ ก็บอกว่าเนี่ย Review สมาร์ทโฟนอ่ะชอบมากเลยเป็นสไตล์เอกลักษณ์เลยนะครับ เคสเคิร์ดอะไรเนี่ยไม่ต้อง Review แล้วนะครับจดหมาย2ฉบับนี้มา ผู้ใหญ่ big boss มาเห็นเข้าไปอ่าน2บรรทัดสุดท้ายนะครับ สมาร์ทโฟนก็ไม่ต้อง Review เคสก็ไม่ต้อง Review สบายแล้วพ่อทีเนี้ยนะครับอ่ะ เรามา Review เคสกันเลยดีกว่าวันนี้ก็มีเคสมาวางอยู่ตรงหน้าเรานะครับวันนี้ก็ Review ในแบบสไตล์ของเรานะครับถามว่าสไตล์ของเราเป็นไงก็ Review ทรงๆไปงั้นแหละ จะบ้าเหรอนะครับลืมน็อตบ้างลืมสายรัดบ้างไม่ใช่ จริงๆก็อยากให้รู้ไงว่ามันมีน็อตอยู่ครบหรือเปล่านะครับหลายๆคนก็สงสัยไปซื้อเคสมาเลยนี่นะครับโอ้โหเล่นซะยาวเลยมุกนี้นะครับอ่ะเคสของเราในวันนี้ก็คือ ถ้าเห็นเนี่ยไม่ใช่ Apple นะไม่ใช่ G5 ไม่ใช่อะไรนะเป็นเคส PC เลยเนี่ยฝั่งการ ก็เป็นเคสขนาด Full นะครับ Thermaltake Core V71 หรือ Core V71 นะครับเรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันเลยนะครับดีไซน์ด้านหน้านะครับก็มาแบบเรียบๆนะครับเน้นเรียบๆนะฮะแล้วก็จะมี ช่องตะแกรงนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเจาะรูเล็กๆเป็นตะแกรงไว้สำหรับระบายอากาศนะค ทีนี้บริเวณด้านหน้าเนี่ยสามารถใส่พัดลมเนี่ย3ขนาดนะครับขนาด20เซนเนี่ยได้2ตัว หรือ14เซนเนี่ย2ตัวแต่ถ้าเป็น12เซนเนี่ย3ตัวเลย ทีนี้ข้างบนนะครับข้างบนก็เป็นช่องไดเบขนาด 5.25 นะครับ2ช่องด้านล่างนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ TT Thermaltake นะครับติดอยู่ บริเวณด้านบนนะครับฝาบนเนี่ยนะฮะก็จะมีพวกพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ panel ต่างๆมาให้ใช้งานกันนะครับเริ่มจากฝั่งนี้นะฮะ ไฟของพัดลมนะครับปุ่มแรกนะครับแล้วก็ความเร็วรอบของพัดลมนะครับความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับ LED นะครับบอกสถานะการใช้งานนะครับปุ่ม Reset นะครับตรงกลางเนี่ยนะฮะตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม power นะครับนี่ปุ่ม power เด่นชัดเลยอยู่ตรงกลางนะครับ ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ 3.5 มิลลิเมตรเนี่ยสำหรับหูฟังและก็ไมโครโฟนนะครับอย่างละ1พอร์ตนะครับแล้วก็ USB 3.0 เนี่ย2พอร์ตนะครับ 2.0 2 พอร์ตนะฮะด้านบนครับบริเวณนี้นะฮะ ด้านในเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมนะครับติดตั้งพัดลมขนาด 20 เซนนะครับได้2ตัวเหมือนกันนะครับ14 เซนก็ได้2ตัวหรือ 12 เซนเนี่ยได้3ตัวนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการติดตั้ง radiator หรือชุดน้ำเนี่ยเต็มที่เลยนะครับได้3ตอนเลยเต็มๆนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันกับด้านหน้านั่นก็คือเป็นตะแกรงเหล็กนะครับช่องรูเล็กๆนะครับเอาไว้ระบายอากาศ ด้านข้างนะครับด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีการเจาะเป็นหน้าต่างมานะครับใส่เป็นแผ่นพลาสติกใสนะครับก็สามารถมองเห็นด้านในนะครับก็เป็นที่แน่นอนแหละคนที่ใช้เคสใหญ่ๆระดับเนี้ยนะครับอยากโชว์ของด้านในแน่นอนว่า แต่งไฟบ้างแต่งชุดน้ำแต่งโอ้โหเยอะแยะนะครับ คือใครไปใครมาจะได้เห็นนะครับถามว่าใช้เคสใหญ่ๆขนาดเนี้ย คนข้างบ้านยังไม่เห็นไหมเห็นอยู่คนเดียวแหละ แต่มันก็เป็นความสุขทางใจนะครับแล้วก็เป็นดีไซน์ที่เคสควรจะมีเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ วิธีเปิดก็ไม่ต้องดึงนะครับเราหมุนน็อตออกปุ๊บ เปิดอ้ามาอย่างนี้นะครับแล้วดึงฝาออกนะครับ พอดึงฝาออกปุ๊บ เรายังไม่ให้ดูด้านในนะครับเรามาให้มาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน อุ้ย นี่ฮะ นะครับฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็นฝาทึบเลยนะครับไม่มีการเจาะ เป็นแผ่นพลาสติกเป็นหน้าต่างนะครับแต่ว่าจะมีการปั๊มนูนออกมานิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการจัดเก็บสายด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับนี่นะฮะด้านบนก็จะมีฟิลเตอร์นะครับแผ่นใหญ่เลยสำหรับกรองฝุ่นนะครับ ง่ายๆดึงออกมาแบบง่ายๆทำความสะอาดง่ายๆล้างน้ำได้เลยนะครับ ทีนี้ครับบริเวณนี้นะฮะก็จะมีช่องสายยางนะครับ3ช่อง นะฮะ Back I/O Panel พัดลมระบายอากาศ 14 เซนนะครับ1ตัวสามารถใส่ 12 เซนก็ได้นะครับ Expansion Slot ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่องครับเต็มๆนะครับ Power Supply ด้านล่างนะครับขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่รวมไปถึงนี่เลย นะครับ มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นไว้ด้วยนะครับ ด้านในครับนะฮะเรามาดูกันว่าเมนบอร์ดเนี่ยสามารถรองรับได้ตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่นะครับก็แน่นอน AATX เนี่ยสบายมาก EATX นะครับเต็มที่เลยถ้า บอร์ดขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยพวกมินิทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับมันจะเป็นกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะวางตรงไหนดีนะครับตรงนี้ไหมตรงนี้ มันวางได้ที่เดียวเลยนะฮะก็สบายๆสำหรับเรื่องของเมนบอร์ดนะครับเรื่องของสายนี่นะฮะ ก็อยู่กันครบเลย USB 3 USB 2 นะครับ HD Audio นะครับ Power Switch Reset Switch นะครับ LED Fan LED Hard Disk นะครับพร้อมหน้าพร้อมตา อุปกรณ์ bundle ครับนี่คู่มือการใช้งานนะครับคำชี้แจงต่างๆนะครับข้างในเนี่ยหลักๆจะเห็นเป็นสายนะครับที่เป็นสาย power 1เส้นนะครับอันนี้เป็นสายไฟเลี้ยง CPU นะครับแล้วก็ถุงเล็กด้านในเนี่ยจะเป็นพวกสกรูนะครับแล้วก็มี cable tie สายรัดนะครับ1อัน ในส่วนของช่อง drive bay นะครับโอ้โห เต็มเลยอะนะครับชอบเลยอะสำหรับคนที่ฮาร์ดดิสก์เยอะๆเนี่ยโอ้โหตาลุกวาวเลยอะก็บริเวณด้านบนนะครับจะเป็นช่องของขนาด 5.25 นะครับช่อง drive bay นะครับถ้าสังเกตจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าสามารถใส่ได้2ช่องนะครับพอมาดูด้านในเนี่ยเห็นแค่ช่องเดียวจริงๆมันใส่ได้2ช่องนะครับแต่ว่าตัวล็อกเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับก็เอาไว้สำหรับตัวจัดการ รอบพัดลมนะครับ front panel ต่างๆเนี่ยด้านหน้านะครับสามารถใส่ได้ นะครับถัดลงมาด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ rack ของฮาร์ดดิสก์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมี8ช่องนะครับแต่จะแบ่งเป็น3ตอน นะครับข้างบนสุดเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่2ช่องนะครับอีก2ตอนเนี่ยจะแบ่งเป็นตอนละ3ช่องซึ่งทั้ง3ตอนเนี่ยมันสามารถสลับกันได้นะครับ adjust ได้ว่าอันไหนจะอยู่ตรงไหนอันไหนจะอยู่ยังไงนะครับ มาถึงช่วงที่หลายๆคนรอคอยนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยชอบมากเลยช่วงที่เราประกอบของนะครับเพราะว่าเราจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับเคสตัวเล็กการ์ดจอตัวใหญ่นะครับ ทีนี้ทุกคนลุ้นแหละอันนี้เคสตัวใหญ่มันต้องเล่นตัวเล็กแน่นอน ไม่ใช่ครับ ผมประกอบให้ดูแบบสดๆเลยนะครับไม่มีการตัดภาพนะครับก็การ์ดจอเนี่ยไม่ใช่การ์ดจอเมนบอร์ดเนี่ยผมประกอบให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับว่ามันสามารถ ใส่เข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับ ใส่ได้ครับใส่ได้แน่นอนนะครับ ใส่ได้แน่นอนนะครับหลายคนสงสัยว่าการ์ดจอตัวเองจะ ใส่ลงไปได้ไหมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับใส่แนวขวางเนี่ยการ์ดจอต้องอยู่แนวขวางนี่นะปุ๊บใส่ได้แน่นอนนะครับ ใส่ได้ สบายหายห่วงนะครับหายห่วง รุ่นใหญ่มาเลยดีกว่านะครับรุ่นใหญ่เลยผมใส่ทั้งเมนบอร์ดทั้งการ์ดจอเลยเข้าไป นะครับ ไป นี่ใส่ โอ้โหจะเอาฮาไปถึงไหนพ่อนะครับก็คืออย่างที่บอกตอนแรกว่า มันรองรับเมนบอร์ดตัวใหญ่นะครับ EATX ATX เนี่ยสบายๆพวกเนี้ย สบายมากเลยนะครับในส่วนของการรองรับการ์ดจอเนี่ยความยาวประมาณ31เซนติเมตรสบายๆนะครับ heatsink เนี่ยสูงประมาณสัก 180% เนี่ยก็สามารถใส่ได้สบายนะครับที่สำคัญนะครับชุดน้ำเนี่ยหรือพัดลมเนี่ยมันอยู่รอบๆของตัวเคสเลยทั้งด้านบนด้านหน้าด้านหลังด้านล่างนะครับ ทีนี้เนี่ยใครที่เล่นชุดน้ำแบบตัวพ่อเลยอ่ะ คุณสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยนะทั้งด้านบนด้านหน้าหรือแม้กระทั่งด้านล่างเนี่ยคุณก็ติดตั้ง radiator ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ ครบเครื่องเรื่องเคสจริงๆนะครับสำหรับThermaltake เนี่ย Core V71 นะครับเป็นตัว Full Tower ที่ มันครบอะนะครับแล้วก็ดีไซน์มัน ใครที่ชื่นชอบ Mac นะครับมันดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเคสตัวใหญ่ๆนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake Technology นะครับที่ส่งให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ